เบิ่งไข่มันพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ <laughs> มากับบรรยากาศอยู่ใต้เถียงนาน้อยพี่น้อง อยู่ท่งนาคือเก่านะครับ ฝนตกเพิ่งลง ซึ่งเซาแล้วเมื่อกี้พี่น้อง แต่ว่ายังมีแบบกลิ่นไอของแบบมันยังลงแบบปล่อยๆนะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ใต้เถียงนาน้อยครับ แล้วมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เอาของอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะเลยพี่น้อง เป็นกบนาเด้อครับเนี่ย เบิ่ง ฝนตกเมื่อคืนอย่างแฮง มีคนไปไต่กบได้พี่น้องเนี่ย โอ้ หนึ่งกบครับ หนึ่งกบ นี่นี่นี่ ไข่เต็มท้องเลย ได้มา 3 ตัวโลพี่น้อง แต่จัดมาห้าตัวเลยนะครับ เอามานึ่งกับบักเขือกับยอดบักอึนะครับ แล้วก็มีบักเขือสดเอามาหยำกรอบๆ ผักชี กินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นึ่งมาฮ้อนๆ <laughs> แจ่วนี่พี่น้อง ครับ เป็นแจ่วพริกสดคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตอนปลาแดกนำเนี่ย มึงปรุงแบบแจ่วปั้นนึ่งบ้านเฮานี่ล่ะ มา มาพี่น้อง มา มาแซ่บนำกัน ครับ เอาบรรยากาศท่งนามาฝากพี่น้อง หลังฝนตกนะพี่น้อง แต่หากลงปล่อยๆอยู่ กับอาหารแซ่บๆบ้านเฮา แต่ก่อนที่แซ่บนะครับ ก่อนที่แซ่บอาหารบ้านเฮาเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาว่าเนาะ เพิ่นก็เลยจำมาด้านนั่นล่ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆพุ่นละ เพิ่นว่าก่อนสิกินข้าวก็ให้ได้เป๊กก่อนเพิ่นว่า นั่นล่ะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ขออนุญาตนะครับ แก้เพราะกินข้าวแซ่บไปสอกเนาะ คนบ้านเฮา แล้วก็ผมแก้ข่าวนี่ ผมบ่ได้สนับสนุนให้แก้ข่าวตามนะพี่น้องเด้อ บ่ได้แนะนำดอก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวครับ ขออนุญาตครับ เออ โอ้ เจ้าถิ่นแหม มา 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 ลุยเลยล่ะ ติบข้าวมาฮ้อนๆเลยพี่น้อง แต่เปิดยากจักหน่อยหนึ่ง เอาลุยแล้วเด้อ บัดนี้หิวข้าวแล้วแม่พี่น้องแม่ พูดได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่เนาะ นี่ อันดับแรกผมกัดไข่ก่อนเด้อพี่น้องนะ บ่แม่นไข่อึ่งเด้อพี่น้อง นี่ไข่กบ อันนี้เป็นกบนาโดยเฉพาะเลยพี่น้อง แท้ๆเลย ยอดบักฟักทอง เบิ่งไข่มันพี่น้อง อันนี้นึ่งไปนำนึ่งใส่กัน บะเขือแบบนึ่งกับบ่นึ่งแบบสดเอามายำกรอบๆพี่น้อง นี่แจงนั้น มาพี่น้องมา โอ้ไข่ยังมันไหม กบนาพี่น้องไหม ขาโอ้ยขาโอ้ยขาโอ้ย แต่ลูกแข็งกันดอกตัวมันใหญ่ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่บ่กินหนังกบด้วยพี่น้องนะ อันนี้ความชอบส่วนตัวนี้แซ่บๆไหมผมว่า เอาเนื้อมากินกัน ดูแข็งกันพี่น้องเพราะมันต้นใหญ่ พี่น้องมันขับผ่านมันก็สิแซวจังซี่ล่ะพี่น้อง บางเทื่อหันไปทำเอิ่นมากินไปก็บ่มากินดอก บางเทื่อมันก็ขับผ่านมันก็โอ้ บางเทื่อก็กินกันยัง <laughs> โอ้กบนาแหม่หลายปีพี่น้องบ่ได้กิน ส่วนใหญ่ท้ายคลิปผมจะเป็นกบเลี้ยงพี่น้อง นี่กบนาแท้ๆเลยครับ ลงมาอีกละฝน บางหัวบางยังไง ตกลงมาอีกล่ะ กินไข่มันก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นได้ครับว่ากินต้มอึ่งมาบ่อยล่ะเนี่ย ไข่กบ โอ้ หอมครับ กบนาจริงๆหรอมัน กระดูกมันดีพลอยอยู่แต่ตัวนี้มันตัวมันใหญ่พี่น้อง เออกบเฒ่ากบเฒ่า กระดูกมันก็จะค่อนข้างแข็งแต่พ่อยำได้ เป็นเด็ดมันไหมพี่น้องมา แซ่บ ฝนตกขนาดนี้แมงวันยังบ่หนีนะพี่น้องเนาะ มันขาต้นขาโอยมันที่พี่น้องเนี่ย เนื้อล้วนๆเลยเนี่ย โอ้ขาบางไง นี่มองช่วงสะโพกมันพี่น้องเนี่ย ฝนหน่อยฝนเปียกใจกล้องหมดแล้วพี่น้อง โอ้ไข่สุดโตแม่พี่น้อง โอ้ มันไง บ่แพ้ไข่อึ่งเลยพี่น้อง <laughs> กระดูกยังแข็งเลยพี่น้อง แต่บรรยากาศครับเนาะพี่น้องเนาะ ฝนไหลฝนไหล ยุงพี่น้อง ยุงมากับฝนบ้าง คือว่าอยู่ทงเนาะพี่น้อง อ่ะกินข้าวอวยกัน มึง <laughs> หมดแต่ขาไก่ สะโพกมาได้เนี่ย ไข่มันพี่น้อง มาพี่น้อง เอา โอ้ยจะฉุดติดมือเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เอาบรรยากาศ ครับ เอาบรรยากาศฝนตกนะครับนั่งกินอยู่ใต้เถียงนาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาอาหารอิสานบ้านเฮามาฝากพี่น้องนะครับที่เป็น นึ่งกบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกบนาแท้ๆเลยพี่น้องเพิ่นไปไต่ไปส่องมาได้นะครับ3 โตโลครับได้มาหาโตเนาะก็กินให้พี่น้องเมืองซ้ำนี้ก่อนนะครับ แซ่บเลยครับแซ่บเลยล่ะ ได้เอาข้าวเหนียวคุยกับแจ่วแห่งแซ่บเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ <laughs> ที่ให้ครับผมเสมอมานะครับ คลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมมีอย่างไร ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าสิจัดยังๆมาสู่พี่น้องนะครับก็รอรับชมเลยเด้อพี่น้องนะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ